หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้า อำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวางนะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ 099 002 4999 099 002 4999
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบ100 ปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรภัณฑ์จังหวัด Uttaradit ปุ๋ยตราหัวคนป่า สุดยอดของปุ๋ยเมืองไทย ผลผลิตเพิ่ม ใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านบอสการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตร85จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก GS Agrotech อำเภอโพนพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
EY Intertrade จังหวัดสระแก้วครับ ชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิปอินซอยครับ
ร้านหจก.สุพรสุภเลิศนะครับ อยู่กำแพงเพชรครับ ระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านเจพฤกษีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมประทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นแต่ไกล
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะยากำจัดวัชพืชภายใน 20 นาที
จากร้านอุดมเมทโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน AP14 จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหมอคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน PAA ชัยภูมิการเกษตรนะครับ เขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้3คำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธ์ลพบุรีค่ะ เกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่น ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเชนวิทย์การเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่า แตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับนี่แค่เป็นบางส่วนนะของในส่วนของตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศนะออกมาให้กันยืนยันขายดีนะขายดีนะพี่น้องเกษตรกรซื้อใช้ซ้ำทุกฤดูกาลนะครับนะบางคนตกใจใช้ครั้งแรก ข้าวเนี่ยไร่ละเกียนไร่ละเกวียนเนี่ยไม่เคยได้เนี่ยนะครับมาเปลี่ยนมาใช้หัวคนป่านี่ได้เกวียนกว่าอย่างเงี้ย ตกใจดีใจเลยนะครับนี่คือปุ๋ยคุณภาพระดับโลกนะครับโดยบริษัทยิปอินซอยนำเข้ามาจากยุโรปนะปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับผ่านขั้นตอนการผลิตและบรรจุ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับตรวจสอบแม่นยำเป๊ะนะครับนะ50 กิโลกรัมเต็มกระสอบปุ๋ย แกะออกมาเนี่ยเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะครับ no filler ไม่มีสารเติมเต็มเข้าไปปนเปื้อนนะครับไม่เอาเปรียบพี่น้อง เกษตรกรแน่นอนครับนะนี่คือบริษัทยิปอินซอย ยืนหยัดเคียงคู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานก้าวเข้าสู่ปีที่100แล้วนะไม่ดีจริงไม่ได้รับการตอบรับไม่ได้รับการอุ้มชูจากเกษตรกรไทยมาได้ยาวนานอย่างนี้หรอกเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับกับปุ๋ยตราหัวคนป่า อ่ะไปดูข่าวของเรากันต่อนะครับนะข่าวนี้นี่ในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วโอ้ยชื่นอกชื่นใจนะฟังรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากลูกแต่ สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับนะเอาอีหนุ่ยน้อยนะตั้งใจฟังข่าวนี้หน่อยทำได้ก็ทำมั่งนะลูกนะครับ เรื่องนี้นี่ท่านผู้ฟังนะนางยุวดีรินฤทธิ์อายุ35ปีเป็นแม่ค้าขายทาโกยากินะครับนะขนมครกญี่ปุ่นนะตามตลาดนัดเนี่ยก็หาซื้อกินได้ ก็เปิดเผยครับบอกว่าหลังจากโพสต์คลิปกลับมาจากบ้านดึกๆเปิดตู้เย็นมาเจอข้อความที่ลูกเขียนไว้ พร้อมกับนมอีก2แก้วนะครับนมอีก2แก้ว นะทำให้พ่อกับแม่น้ำตาแทบไหลนะครับนะจนกลายเป็นคลิปไวรัลเลยนะครับ คุณยุวดีเขาบอกว่ามีลูก3คนนะ คนโตนี่อายุ10ขวบชื่อว่าน้องโพกัส คนที่2นี่เสียชีวิตไปแล้วคนเล็กอายุ2ขวบ ปกติเนี่ยตนเองก็จะต้องออกไปขายของข้างนอกแทบจะทุกวันแหละก็ฝากลูกเอาไว้กับปู่กับย่า บังเอิญวันนั้นน่ะ กลับบ้านมาตอน2 ทุ่ม กลับจากทำงานมาเหนื่อยๆก็มาเปิดตู้เย็น จะกินน้ำเย็นๆสักแก้วเนาะ เปิดตู้เย็นมาก็เห็นโน้ตนะครับกระดาษที่ลูกเขียนเอาไว้ พร้อมกับ นมนะนม2แก้วที่แช่เอาไว้นะครับนะคุณยุวดีก็บอกว่าก็เลยเรียกแฟนให้มาถ่ายคลิปเอาไว้เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำที่ดี นะว่าลูกเนี่ยได้ทำสิ่งที่ดีๆให้ โดยความรู้สึกที่เห็นโน้ตที่ลูกเขียนว่า ทำนมไว้ให้พ่อกับแม่นะพ่อกับแม่คงเหนื่อยสู้ๆนะ แล้วก็มีนมแช่อยู่2แก้วนะครับแช่ในตู้นะ เธอบอกว่า มันรู้สึกจุกอก ทั้งกลัว ทั้งดีใจ ไอ้ที่กลัวก็คือกลัวลูกจะน้อยใจที่ว่าไม่มีเวลาให้นะเพราะว่าต้องไปขายของทุกวันไม่มีวันหยุด ก็อยากจะร้องไห้เลยแหละนะด้วยความดีใจ ลูกจะถามทุกวันแหละนะว่าแม่กับพ่อเหนื่อยไหม โดยเฉพาะวันศุกร์หรือว่าวันหยุดเนี่ยนะเมื่อเขาเห็นพ่อกับแม่กลับมาเนี่ย ก็จะรีบมาช่วยขนของเลย มันเป็นเรื่องราวดีๆนะปกติเขาก็จะเป็นเด็กแบบนี้อยู่แล้วเป็นเด็กน่ารักก็จะสอนลูกเสมอว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้นะสอนให้ดูแลตัวเองซักผ้าล้างจานเขาก็ทำเองทั้งหมด นะก็จะต้องสอนว่าก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำงานนะทำกับข้าวเอาเขาก็ทำได้เองนะ ตัวเองก็จะฝากปู่กับย่าไว้ช่วยดูหลานหน่อยนะถ้าเขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยเขาทำเองหรืออย่างเรื่องซักผ้านะเขาก็จะซักผ้าให้กับพ่อกับแม่ด้วย นะแต่ก็จะให้เงินเขานะ เป็นการจ้างก็ถือว่าเป็นการสอนให้เขารู้จักหาเงินเองบางวันเนี่ยน้องโฟกัสก็จะทำกับข้าวไว้ให้ตนแล้วก็สามีทานซึ่งตนก็จะบอกเขาบอกว่าไม่ต้องทำให้ทุกวันก็ได้ ซึ่งตนเองก็อยากจะเก็บความรู้สึกดีๆไว้ในโลกออนไลน์เพื่อเก็บเอาไว้ให้ลูกดูว่าวันหนึ่งเขาเคยทำแบบนี้ให้ตน โอ้โหนะใครมีลูกแบบนี้นี่หายเหนื่อยเลยเนาะว่าไหม นะคือมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆกันเนาะนะครับ แต่สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่กับเรานี่มันเติมแรงใจได้เยอะเลยนะ ถามว่าเด็กในปัจจุบันเนี้ยนะครับมีสักกี่มากน้อยทำแบบเนี้ย พ่อแม่เลิกงานกลับมานี่หาน้ำเย็นๆให้กินสักแก้วหนึ่งบ้างเนี่ยมีบ้างไหม แทบจะไม่มีนะ ส่วนใหญ่นี่คืออะไร นอนเล่นเกม นะเล่นมือถือ รอพ่อแม่กลับมาหุงข้าวให้กิน วันหยุดนี่กว่าจะออกจากห้องได้นี่ก็เที่ยงบ่ายอะไรแบบนี้ท่านผู้ฟัง เนาะ ใครได้ลูกแบบนี้นี่นะแบบในข่าวนี่นะ สู้ตายเลยเนาะเหนื่อยแค่ไหนก็สู้ได้ทั้งนั้นเนาะ หนุ่ยน้อยใครยังไม่เคยทำอะไรดีๆให้พ่อกับแม่นี่ทำซะนะตอนนี้พ่อแม่ยังอยู่กับเรายังมีโอกาสได้ทำนะ วันไหนไม่มีแล้วเนี่ยนะครับเที่ยวได้ไปเคาะลงเคาะโลงเรียกกินคงกินข้าวปลานี่ที่ใส่ถ้วยไปยองเอาไว้เนี่ยนะข้างๆโลงก็ไม่ได้ทำเองด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับนะขาดไปแล้วไม่มีเหลือแล้วพ่อแม่จะมานั่งโหยหาอาวรณ์อยู่ก็คงจะไม่มีประโยชน์นะครับนะตอนนี้นะท่านอยู่กับเรานะทำอะไรได้เล็กๆน้อยๆทำนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเด็กดีๆไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปสอนอะไรมากมายเนาะ จิตสำนึกเขาจะรู้เองนะครับแล้วเขาก็จะทำในสิ่งที่ดีๆของเขาเองโดยไม่ต้องมีใครไปจ้ำจี้จ้ำไชนะ อ่ะเด็กดีๆอย่างนี้ก็เติบโตขึ้นมาก็คงจะมีอนาคตที่ดี นะครับ มาดูในส่วนของคนที่อนาคตไม่ดีบ้าง นะครับ สมัยนี้อยากจะ ทำมาหากินทำงานหาเงินที่มันง่ายๆ นะไม่ลำบากอยู่ในห้องแอร์ นะครับไม่ไปตากแดดไม่ต้องไปแบกของหาบคอนนะให้มันนงให้มันเหนื่อยนะครับอยู่ในห้องแอร์อยู่หน้าจอคอมนะครับผิดกฎหมายก็ยอม เดี๋ยวนี้เนี่ยนะลูกหลานไทยเราในส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้ ไอ้มั่งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็พอจบจับได้แล้วก็ติดคุก เดี๋ยวนี้สังเกตดูนะวัยรุ่นนะโตขึ้นมาเลี้ยงดูขึ้นมาหน่อยนะ ติดยาหลอนคลั่ง ติดคุก ทั้งชายทั้งหญิงนะหนูฟังนะโอ้ถ้าปล่อยให้มันสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยอนาคตข้างหน้าประเทศเรามันจะมีใครที่จะมารับช่วงดูแลพัฒนานำพาประเทศชาติไปได้ต่อ นี่เมื่อเด็กรุ่นนี้เนี่ยนะเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยมันไปมอมเมามันไปหลงอะไรกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะหนูฟัง นะ หากินง่ายๆผิดกฎหมายก็ยอมไม่คิดบ้างว่าเวลาโดนจับได้แล้วมันจะเป็นอย่างไร บุกจับ8สาว ทำงานเป็นแอดมินดูแลเว็บพนันผิดกฎหมายครับเงินหมุนเวียนหลายร้อยล้านเลย หลายร้อยล้านนี่เป็นของใครก็ไม่ใช่ของตัวเอง โดนจับแล้วเนี่ยใครมันจะมาช่วยไหม ตำรวจไซเบอร์ท่านผู้ฟังครับนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักเครือข่ายเว็บพนันที่จังหวัดเชียงราย3จุด นะก็นู่นเลยที่ตำบลบ้านดูนะครับ2จุดอำเภอแม่สายอีก1จุดนะรวบผู้ต้องหาได้8ราย พร้อมกับของกลางเพียบเลยนะครับโดยจุดแรกเนี่ยตำรวจไซเบอร์เข้าตรวจค้นที่ หมู่ที่9ตำบลบ้านดูอำเภอเมืองเชียงราย จับกุมแอดมินดูแลเว็บไซต์3คนพร้อมของกลาง อีกจุดหนึ่งที่หมู่4ตำบลบ้านดูอำเภอเมืองเชียงรายเหมือนกันนะ ซึ่งก็ผู้ต้องหารับหน้าที่เป็นแอดมินดูแลเว็บไซต์4คน เนี่ยได้ของกลางจำนวนหนึ่งนะครับส่วนจุดที่อำเภอแม่สายได้ผู้ต้องหา1คนรวมผู้ต้องหาที่จับได้8คนเป็นผู้หญิงหมดเลย นะเป็นผู้หญิงหมดเลย8คน เจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้บุกตรวจทั้งหมด3จุดได้ผู้ต้องหา8รายโทรศัพท์มือถือ40เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊ก10กว่าเครื่องสมุดบัญชีอีกเพียบยึดเงินสดได้อีก 130,000 โดยในเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดสารภาพบอกว่าถูกจ้างให้มาเป็นเจ้าหน้าที่แอดมินเจ้าหน้าที่การตลาด คอยทำหน้าที่เบิกถอนเงินจากเว็บพนันให้กับผู้ว่าจ้างซึ่งการทำงานในวันนี้ได้ประสานการทำงานกับตำรวจภูธรเชียงรายและก็สอบสวนขยายผลไปยังผู้ที่มีเกี่ยวข้องผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเว็บไซต์ที่จับในครั้งนี้ก็คือ OK2D ซึ่งหลังจากการจับกุมเราพบว่ามีเว็บพนันที่เกี่ยวข้องอีก 2-3 เว็บสมาชิกกว่า 200,000 รายเงินหมุนเวียนรวมหลายร้อยล้านบาท ซึ่งก็จะได้มีการขยายผลหาเจ้าของหรือผู้รับผลประโยชน์รายอื่นต่อไปนะโดย กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าทั้ง3เว็บเนี่ยมีเจ้าของรายเดียวกันหรือเปล่าแต่เบื้องต้นทั้ง3เว็บใช้พนักงานชุดเดียวกันในการดำเนินการทำหน้าที่แอดมินตอบคำถามสมาชิกแล้วก็ฝากถอนเงิน ก็น่าจะเป็นรายเดียวกันนั่นแหละท่านผู้ฟังนะครับนะ นะเขาให้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่เอา 20,000 เลยเอา ให้ตัวกลมๆเลยนะครับ 20,000 นะดีใจนะเราฟังนะทำงานสบายๆนะ สิ้นเดือนได้ 20,000 สิ้นเดือนได้ 20,000 แล้วก็มาโดนจับแทนไอ้เจ้าของเว็บมัน 20,000 เนี่ยช่วยได้ไหมไอ้เงินหมุนเวียน100 ล้านกว่านี้ที่ไปดูแลให้เขาเนี่ยมันช่วยอะไรได้มั่ง นะติดคุกติดตารางแล้วยังไงนะมีประวัติติดตัวอีกนะครับ นะมันคุ้มค่าไหมนะ สอนลูกสอนหลานดีๆหน่อยนะครับ นะอย่าไปเห็นแก่เงินทองอะไรพวกนี้นะจนตัดสินใจไปทำงานให้เขา นะครับ ส่งเสียให้ร่ำให้เรียนนี่จนจบปริญญานี่ถ้าดูฟังครับนะไปให้เขาไปเป็นปล่อยให้ไปเป็นขี้ข้านะขอให้พวกหากินผิดกฎหมายอย่างเงี้ยเราจะยอมได้เหรอในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับเพราะฉะนั้นปลูกฝังความคิดของเขานะย้ำเลยห้ามเลยก็แล้วกัน นะมึงอย่าเป็นขี้ข้าเขาทำผิดกฎหมายงั้นมึงมาขายลูกชิ้นปิ้งข้างทางดีกว่า พ่อแม่ยังสบายใจได้บ้างว่ามึงไม่ต้องไปติดคุกติดตารางละ นะอ่ะช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดให้ลูกเราหน่อยอย่าให้มันเห็นแก่เงินเห็นแก่ความสะดวกสบายนะมีเงินใช้เยอะๆทำงานสบายๆแต่ไปผิดกฎหมายผิดศีลธรรมแบบนั้น
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรร
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50 กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ย ล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ